สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ECONS Friday นะคะ ในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง MRP ค่ะ หลังจากที่เราทำวางแผนการผลิตหลักไปแล้วนะคะ หรือ เอ็ม พี เอส เราก็จะมาทำในส่วนของการวางแผนความต้องการวัตถุดิบหรือ MRP ต่อค่ะ ซึ่งในส่วนของ เอ็ม พี เอส ทุกท่านสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ episode ที่ ห้าสิบสอง นะคะ ในส่วนของ MRP หรือ Material Request Planning หรือการวางแผนความต้องการวัตถุดิบ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของระบบวางแผนการผลิตนะคะ ในส่วนของการวางแผนความต้องการวัตถุดิบตัวนี้จะเป็นการเทียบระหว่าง Demand กับ Supply แล้วนำมาวางแผนให้สมดุลกัน โดย Demand เนี่ยจะประกอบไปด้วยคำสั่งขาย ประมาณการขาย แผนการผลิตหลักหรือ เอ็ม พี เอส ที่เราทำไปใน episode ที่ ห้าสิบสอง แล้วก็สุดท้ายก็คือคำสั่งผลิต ส่วนของคำสั่งผลิตจะเป็นคำสั่งผลิตของสินค้าสำเร็จรูปที่มีความต้องการใช้ work in process หรือวัตถุดิบนะคะ ตรงส่วนนี้ก็ถือว่าเป็น demand ของ work in process หรือวัตถุดิบนั่นเอง ในส่วนของ supply จะได้มาจากแผนการสั่งซื้อ คือเป็นแผนในการสั่งซื้อวัตถุดิบที่จะนำมาใช้ในการผลิต เพื่อตอบสนองกับทาง demand นะคะ ที่นำไปใช้ในการผลิต work in process หรือว่าสินค้าสำเร็จรูปด้วยค่ะ ส่วนที่สองของ supply นะคะ จะได้มาจากคำสั่งซื้อค่ะ ก็คือเป็นใบ พี โอ ที่เราเปิดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้รับของนะคะ ส่วนที่สามก็คือคำสั่งผลิต เป็นคำสั่งผลิตที่เราไปเปิดที่เราเปิดไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ยังค้างผลิตอยู่ในระบบค่ะ คำสั่งผลิตตัวนี้จะเป็นคำสั่งผลิตของ work in process แล้วก็สินค้าสำเร็จรูป ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของสต็อกสินค้านะคะ หลังจากที่โปรแกรมคำนวณแล้วว่ามี demand อยู่เท่าไหร่ ก็จะนำไปเทียบกับ supply แล้วจะเช็คว่าสต็อกที่มีอยู่มีจำนวนเท่าไหร่ จะเทียบออกมาเป็นจำนวนที่จะต้องสั่งผลิตหรือสั่งซื้อนั่นเองค่ะ MRP นอกจากจะช่วยคำนวณให้เราว่าจำนวนวัตถุดิบหรือว่า work in process ที่เราจะต้องสั่งซื้อหรือสั่งผลิตเป็นจำนวนเท่าไหร่ ก็ยังมีส่วนของการเช็คสถานะของคำสั่งซื้อคำสั่งผลิตที่เราเปิดไปแล้วด้วยว่ามีความล่าช้าหรือเปล่า หรือผลิตไม่ทัน หรือซื้อไม่ทัน ก็จะออกมาในรูปแบบของ Action Message นะคะ กรณีที่โปรแกรมคำนวณให้แล้วว่าต้องมีการซื้อหรือต้องมีการผลิตเพิ่ม โปรแกรมก็จะสร้างความต้องการตรงนี้ส่งไปยังระบบควบคุมการผลิตในกรณีเป็นสินค้าที่จะต้องผลิต และส่งข้อมูลไปที่ระบบการจัดซื้อในกรณีที่เป็นวัตถุดิบที่เราจะต้องซื้อมานะคะ นั่นก็คือโปรแกรมจะสร้างใบสั่งซื้อและใบสั่งผลิตให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ หลังจากที่เราทำวางแผนการผลิต ก่อนที่เราจะรัน MRP ได้ เราจะต้องกำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การรัน MRP ได้ผลออกมาที่ถูกต้องและสมบูรณ์แบบ ในส่วนของค่าเริ่มต้นนะคะ เราจะต้องกำหนดเรื่องของข้อความสถานะความต้องการ และนโยบายวิธีการวางแผนการผลิต เช่น กำหนดนโยบายวิธีการวางแผนการผลิตให้เป็นแบบ Lot for Lot หรืออาจจะเป็นแบบ Reorder Point ซึ่งจะมีการอธิบายอย่างละเอียดในคลิปต่อไปค่ะ หลังจากกำหนดค่าเริ่มต้นแล้ว เราก็จะมาวางแผนความต้องการวัตถุดิบหรือ Run MRP หลังจากที่เรา Run MRP แล้ว เราจะได้ผลอะไรออกมาบ้าง ระบบก็จะเช็คว่าวัตถุดิบมีเพียงพอต่อการผลิตหรือเปล่า ถ้าไม่พอก็จะสร้างแผนการผลิตให้ ส่วนรายงานหลักที่จะได้รับจากระบบนะคะ ก็จะมีรายงานคำสั่งผลิตที่ต้องเปลี่ยนแปลง รายงานคำสั่งซื้อที่ต้องเปลี่ยนแปลง รายงานคำสั่งผลิตใหม่ รายงานคำสั่งซื้อใหม่ และรายงานตารางการผลิตค่ะ ในส่วนของรายงานที่เกี่ยวข้องกับคำสั่งผลิตนะคะ ก็จะต้องส่งข้อมูลตรงนี้ไปที่ระบบควบคุมการผลิต และในส่วนของรายงานที่เกี่ยวข้องกับคำสั่งซื้อ ก็จะถูกส่งไปที่ระบบควบคุมการจัดซื้อค่ะ ก่อนที่เราจะรัน MRP ได้ เราจะต้องกำหนดค่า การรัน MRP นอกจากโปรแกรมจะคำนวณให้แล้วว่าต้องสั่งซื้อหรือสั่งผลิต วัตถุดิบตัวไหนจำนวนเท่าไหร่ ต้องสั่งเมื่อไหร่ ก็ยังมีการทบทวนสถานะของคำสั่งซื้อแล้วก็คำสั่งผลิตในระบบให้ด้วย โดยหลังจากที่ทบทวนแล้วโปรแกรมจะแสดงออกมาในรูปแบบของ Action Message ต่างๆ ซึ่ง Action Message พวกนี้ทาง User สามารถกำหนดเองได้เลยว่าต้องการให้แสดงเป็นข้อความว่าอย่างไร การกำหนดข้อมูลตรงนี้จะทำที่เมนูค่าเริ่มต้นระบบงาน วางแผนการผลิต ซึ่งในค่าเริ่มต้นจะมีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนการผลิต หรือการประมวลผล MRP ดังนี้ ในส่วนแรกมาตรฐานระบบงาน วันเลื่อนการกำหนดการผลิตให้เร็วขึ้นหรือช้าลง โปรแกรมจะพิจารณาว่าในกรณีที่เรามีการเปลี่ยนดีลความต้องการ คือต้องการเลื่อนเข้าหรือเลื่อนออก จะให้เลื่อนเข้าและเลื่อนออกได้กี่วัน ถ้าเลื่อนเข้าหรือเลื่อนออกในช่วงเวลาที่กำหนด โปรแกรมจะแนะนำให้เลื่อน แต่ถ้าเลื่อนเข้าหรือเลื่อนออกเกินจากช่วงเวลาที่กำหนด โปรแกรมก็จะแนะนำให้ยกเลิก แล้วสร้างเป็นคำสั่งใหม่ขึ้นมาแทน จากตัวอย่างกำหนดให้เลื่อนเร็วขึ้นได้ไม่เกิน สามสิบ วัน สมมุติว่าถ้าเรามีการเลื่อนดีลอยู่ในช่วง สิบห้า วัน โปรแกรมก็จะแนะนำให้เลื่อน แต่ถ้าเราเลื่อนดีลเกินกว่า สามสิบ วันขึ้นไป โปรแกรมก็จะแสดงข้อความว่าให้เรายกเลิกของเก่าก่อน แล้วจะสร้างเป็นคำสั่งใหม่ขึ้นมาทดแทนให้ ส่วนต่อมาการวางแผนเลยจากระยะเวลา lead time สูงสุด ในการรัน MRP เราสามารถกำหนดช่วงเวลาในการรันได้ อาจกำหนดเป็นช่วงที่เริ่มถึงวันที่สิ้นสุด ในกรณีที่ไม่ต้องการกำหนดวันที่เริ่มต้นหรือวันที่สิ้นสุด เราสามารถให้ระบบคำนวณให้เองว่าวันที่สิ้นสุดจะวางแผนถึงวันที่เท่าไหร่ โดยระบบจะเอาจาก lead time สูงสุด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าโรงงานเรามีผลิตของทั้งหมด หนึ่งพัน รายการ โปรแกรมก็จะไปเช็คว่า lead time สูงสุดของ หนึ่งพัน รายการเป็นกี่วัน เสร็จแล้วก็จะนำมาบวกกับจำนวนวันที่กำหนดไว้ที่ค่าเริ่มต้นตรงนี้ คำนวณเป็นวันที่สิ้นสุดในการวางแผนให้อัตโนมัติ จากตัวอย่างกำหนดให้วางแผนเลยจากระยะเวลา lead time สูงสุดคือ สิบห้า วัน โปรแกรมจะไปเช็คว่า lead time สูงสุดของทุกรหัสสินค้า สมมุติว่าดูแล้วเป็น สิบ วัน โปรแกรมก็จะนำ สิบ วันนี้มาบวกกับ สิบห้า วัน เป็น ยี่สิบห้า วัน จะมีผลตอนที่นำไปใช้ในหน้าจอวางแผนการวางแผนความต้องการวัตถุดิบ จะต้องติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องใช้วันที่สุดท้ายของความต้องการจาก lead time สูงสุด โปรแกรมก็จะนำจำนวน ยี่สิบห้า วันที่คำนวณได้มาไว้เป็นวันที่สุดท้ายของการวางแผน การยกเลิกคำสั่งซื้อที่สร้างแล้ว และยกเลิกคำสั่งผลิตที่สร้างแล้ว คือโปรแกรมจะยอมให้เรายกเลิกในส่วนของคำสั่งซื้อและคำสั่งผลิตที่เราสร้างไปแล้วได้หรือไม่ ถ้าเรากำหนดเป็น N โปรแกรมจะบอกว่ายกเลิกไม่ได้ตาม Action Message ที่ เก้า แต่ถ้ากำหนดให้เป็น Y โปรแกรมก็จะแนะนำให้ยกเลิกคำสั่งได้ ส่วนต่อมาคือ checkbox ประมวลผล MRP และ เอ็ม พี เอส เนื่องจาก process การรัน MRP ใช้เวลารันค่อนข้างนาน ในระหว่างการรัน MRP ถ้ามี user คนอื่นเข้าไปรันอีก โปรแกรมจะล็อกให้ไม่สามารถรันได้ เนื่องจากว่า process กำลังทำงานอยู่ ดังนั้นถ้าเกิดในระหว่างที่มีเครื่องไหนกำลังรัน MRP อยู่ โปรแกรมจะติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ให้ในช่องการประมวลผล MRP หรือ เอ็ม พี เอส เพื่อให้รู้ว่าปัจจุบันน่ะมีการรันอยู่ ทำให้เครื่องอื่นไม่สามารถรัน MRP ได้อีกครั้ง แต่ถ้าบางครั้งการรัน MRP อาจจะมี Error หรือไฟดับ ทำให้โปรแกรมรัน MRP ได้ไม่สำเร็จ ตรงช่องนี้จะมีเครื่องหมายถูกติ๊กอยู่ ถ้าต้องการเข้าไปรันใหม่อีกครั้ง ต้องเข้ามาเพื่อที่จะเอาเครื่องหมายถูกนี้ออกก่อน แล้วค่อยรัน MRP ใหม่อีกครั้ง ในส่วนของ Action Message เราจะมาพูดถึงกันในคลิปต่อไปนะคะ การรัน MRP นอกจากโปรแกรมจะคำนวณให้แล้วว่าต้องสั่งซื้อหรือสั่งผลิตวัตถุดิบตัวไหนจำนวนเท่าไหร่ กลับมาพบกันใหม่กับ ECONS Friday ใน episode หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ